โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมา สอนกรอก whitelist เซิร์ฟ SomeDey นะครับ แล้วก็ วิธีการเข้านะครับ ผ่าน launcher นะครับ ก็ประเทศนี้ไม่ใช่เซิร์ฟ mod แต่อย่างใดนะครับ ก็ประเทศนี้เป็นประเทศที่แบบ เล่นผ่าน launcher ครับทุกคนนะ ก็ ไปดูคลิปกันเลยดีกว่า โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นงานเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาสอนกันเลยนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องมีนะก็คือ ดิสของ SD นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะ ใช่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับไอ้สำหรับ ลิงก์ดิสนะ ก็เข้าไปที่กรอก whitelist นะครับเนี่ย หานะครับ เข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนกดไปที่กรอก whitelist นะครับ ตรงสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะ ให้ทุกคนเนี่ยใส่ข้อมูลของเรานะครับ ด้านบนก็จะเป็น ชื่อ IC นะ ก็ชื่อในเกมนั่นแหละครับ แล้วก็อายุ OC อะไรก็ ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำการกรอก เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะให้ทุกคนกดส่งไปเลยนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะได้ whitelist อัตโนมัติเลยนะ ใช่ประมาณนี้นะ เนี่ย ก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็เราก็เข้าเกมได้เลยนะ เข้าผ่าน launcher ครับ ก็จะมีช่อง IP ให้เราเข้าไปรับนะ แต่ผมมีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตัดไปตอนในเกมกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้าเกมที่เรียบร้อยนะครับ <coughs> ให้ทุกคนเนี่ย ลงทะเบียนเลยนะครับ ก็ใส่รหัส อะไรไปก็ได้นะครับ ที่เราจำได้นะ ใช่ กดลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ใส่แบบเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็กดเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็เรียกเพจนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เนี่ย ส่วน skin ผู้เล่นใหม่ก็จะเป็น skin หล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ หล่อมากไอ้เหี้ย โอเคนะครับ พอเราเข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหม เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ นะ บอกเลยนะครับเซิร์ฟนี้น่าเล่นมากนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ เรามาดูในส่วนของกระเป๋านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะมีถังน้ำมันกล่องซ่อมบัตรฟาร์มใบ3อันนะครับ เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาขอพรกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดขอพรนะ ให้เราเข้าไปใกล้ๆนะครับอุ้ยด้านบนนั้นไม่มีคำว่า SomeDey ละ กด N นะครับ ตรง ชาย ใส่สูทนะครับ ชายหล่อๆเลยนะ <laughs> แล้วก็ <coughs> รอไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราได้อะไรนะ อุ้ยได้เงินมา 5,000 นะครับ ก็เยอะเลยละครับสำหรับ เซิร์ฟดีนะ อันนี้ก็จะเป็นจุดทำ quest นะ ก็มาทำกันได้นะ ผมค่อยทำดีกว่าเนาะ เดี๋ยวขอไปศึกษากันนะครับว่ามันทำยังไงนะ <coughs> เรามาดูนะครับ เซิร์ฟนี้โคตรดีนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเล่นนะประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็น ขายของซ่อมถังน้ำมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรบาคาร่านะครับ ใช่ อยากเสียตังก็มาเล่นได้นะครับ อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้คือ ร้านขายรถนะครับ ก็มาซื้อกันได้นะครับ ราคาไม่แพงมั้ง นี่นะครับ ก็จะเป็นจุดเบิกรถนะ คนเล่นอยู่ 56 คนนะครับ ก็ถือว่าเยอะเลยแหละ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่มนะครับ ประมาณนั้น หรือเปล่าวะ ไม่รู้ครับ ไป เราสตาร์ทไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปหางานทำกันเลยดีกว่า Let's go Let's go จะได้นะครับ รถกระบะยกล้อไม่ได้ครับ <laughs> ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำงานเก็บหอยแล้วกันนะครับ งานฮิต งานประจำ เงินไม่ดีหรอกมั้ง หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ งานเก็บหอยนะครับ ใช่ เดี๋ยวเราเก็บรถก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ มันก็จะแจกบัตรฟาร์มไว้ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู เดี๋ยว เก็บหอยกัน เก็บแบบธรรมดาก่อนนะ ว่ามันจะ cooldown เท่าไหร่ อ่ะ กดเลยนะครับ กด N เนี่ย มันก็จะช้าๆนิดนึงนะ ถ้าเราไม่ได้ใช้แบบ บัตรฟาร์มไว้นะ เนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ จะได้หอยนะครับ มันสามารถ process ได้นะ ใช่ ประมาณนั้น เดี๋ยวมาใช้บัตรฟาร์มไวกันเลยนะครับ เนี่ย มาดูความแตกต่างกันนะครับ เนี่ย เห็นปะ มันไวเกินแบบระดับหนึ่งเลยอะ ใช่ ประมาณนั้น นี่ก็จะเป็นส่วนของงานนะครับ เราก็มาทำกันได้นะ มาฟาร์มกันได้ เข้ามาฟาร์ม เข้ามาเล่นกันได้นะครับ ใช่ ประมาณนั้น เซิร์ฟนี้มาแรงนะ ช่วงนี้เนี่ย <laughs> เราพลาดไม่ได้นะทุกคน ต้องเข้ากันมาเล่นเยอะๆ เข้าใจปะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้เจอวัยรุ่นจกสายไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะเกมหรือเปล่านะ อันนี้เป็นแก๊งนะครับ ไม่ใช่ตลอจกนะ <laughs> แก๊งอะไร แก๊ง LG นะครับ เฮ้ย ตลอมาโคตรไวนะครับ ประเทศนี้ บอกเลยนะครับ FiveM แน่นอนนะครับ <laughs> เรามาดูนะครับ เดี๋ยวเราต้องพิมพ์ถามนะ เดี๋ยวเขาว่าเราจกนะ เรียนถามก่อน เราอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะ เดี๋ยวเขาจะไล่กูไหมเนี่ย อย่านะตลอไปละเหี้ย ไล่กู เออ ไม่มั้ง ไม่ ไอ้เหี้ยกูตกใจนึกว่าไล่กูเหี้ย เดี๋ยวเรากลับไปดูดีกว่า <laughs> ก็จกเสร็จยังอ่ะ ผมไม่มีรถอะดิอยากจกให้ทุกคนดูนะ แต่ไม่มีรถอ่ะ เดี๋ยวไว้ ผมมาทำคลิปจกปูนจกสายไฟนะให้ทุกคนดูดีกว่า แต่เราผมฟาร์มมีรถอะไรกัน เดี๋ยวผมจะทำเป็น EP EP นะใช่ ก็ถ้าคลิปนี้ถึง10ไลค์พอนะ10ไลค์นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะสำหรับผมนะ ใช่ช่วงนี้แบบ ยอดวิวตกอะไรเงี้ยใช่เข้าไปไหนหรอไปนู่นแล้ว ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา ฟาร์มนะครับเดี๋ยวไม่ก็แบบทำอะไรหลายๆอย่างนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ง่วงนอนแล้ว <laughs> ถ่ายดึกด้วยนะครับเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ เจอกันนะครับผมบ๊ายบาย